สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติ คนคำนวณนะครับ คลิปนี้ผมนำ จะมานำข้อมูลตัวเลขนะครับ เกี่ยวกับ เลขที่เขา กำลังเลือกเล่นเลือกซื้อเลือกหานะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะนำมาเล่าให้ฟังนะครับ ออย่างที่เรารู้นะครับ วันที่สิบเจ็ดเนี่ย วันที่สิบเจ็ด จริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยกองสลากประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ในวันที่สิบหกนะครับ ในวันที่สิบหกมกราคมเนาะ เพิ่งมาเปลี่ยนเป็นวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี่เมื่อเมื่อปีห้าเก้านี่เองนะครับก่อนหน้านั้นก็เป็นวันที่สิบหกหมดนะครับเพราะว่า กองสลากต้องการจะเลี่ยงหลบ ไม่ให้ตรงกับวันครูนะครับนะ ซึ่งวันที่สิบหกตรงกับวันครูนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นวันที่สิบเจ็ดมกราคม อย่างถาวรนะครับเริ่มตั้งแต่ ปี ปีห้าเก้านะครับปีห้าเก้าเลย อือฮึ มันก็เลยมีความน่าสนใจอยู่นะครับผมไปดูนะครับผมไปไล่เรียงดูเนี่ย ตัวเลขที่กำลังขายดีนะครับล็อตเตอรี่ขายดีมากสองตัวนะครับ ตัวกลับด้วยเนาะเป็นสี่ตัวเป็นสี่ชุดนะครับก็จะมีหนึ่งเจ็ด หนึ่งหก นะครับ หกหนึ่งแล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับ เห็นบอกว่าขายดีอยู่เหมือนกันนะครับ ผมก็เลยไปดูผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับย้อนหลัง มันมีไหมนะครับในวันหวยที่ออกในงวดนี้นะครับวันที่สิบหกวันที่สิบเจ็ดมกราคมเนี่ย ที่ออกเจ็ดหนึ่ง หกหนึ่งเนี่ยมีไหม ก็มีจริงๆนะครับ <laughs> นะ นั่น ในวันที่สิบเจ็ดมกราคมปีห้าเก้านะครับเป็นงวดแรกที่ออกวันที่สิบเจ็ดออกสามเจ็ดหนึ่งนะครับ สามเจ็ดหนึ่งเออ สามเจ็ดหนึ่งเนี่ย มันมาสอดคล้องกับเลขคาดการณ์ผมพอดี <laughs> ก็หวังว่าปีนี้นะครับจะมานะ ไม่รู้ว่าจะอั้นอยู่หรือเปล่านะครับนะ ส่วนหกหนึ่งเนี่ย ไม่มีนะครับเพราะว่าผมจดมาย้อนหลังแค่ปีห้าสองมาจนถึงปีหกสามนะครับ ปีห้าเก้านี่ข้างบนนี่สามเจ็ดหนึ่งข้างล่างห้าศูนย์นะครับ พอปีหกศูนย์เนี่ยนะครับวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกศูนย์นะครับ หนึ่งห้าเจ็ด ข้างล่างสองห้านะครับ มาปีหกหนึ่งนะครับ แปดสองสามข้างล่างห้าศูนย์นี่ห้าศูนย์ เออ ข้างล่างห้าศูนย์ปีห้าเก้าก็ห้าศูนย์ปีหกหนึ่งก็ห้าศูนย์นะครับ ก็ ที่จะมาเล่าให้ฟังก็แค่นี้ <laughs> นะครับเพราะว่า พ่อค้าแม่ค้า บอกว่านะครับเลขที่ขายได้ในช่วงนี้ก็จะมีเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งหนึ่งหกนะครับเพราะว่า มันตรงกับวันครูนะครับแล้วก็เลื่อนมา ออกฉลากในวันที่สิบเจ็ดก็เลยเอาเลขเหล่านี้ เป็นตัวเสี่ยงโชคนะครับเพื่อ เพื่อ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 จะโชคดีนะครับผม ก็หวังข้อว่าข้อมูลที่ผมนำเสนอเนี่ยจะเป็น จะเป็นประโยชน์นะครับนะไม่มากก็น้อยเพราะว่าทุกๆปีนะครับ ในวันนี้นะครับในงวดนี้วันที่สิบเจ็ดมกราคมเนี่ยในทุกๆปีก็จะมีเลขตัวนี้แหละหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับ ก็เป็นเลขดังเลขอั้นนะครับอยู่ประจำนั่นแหละนะถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ ผมว่าคอหวยหลายๆท่านคงจะ คงจะทราบแล้วแหละนะครับแต่ผมนำมาเล่าเพิ่มเติมเนาะ เลขอะไรมันก็สวยไปหมดในช่วงนี้นะครับ พอหวยออกก็ว่าอีกทีหนึ่ง <laughs> นะครับผม เลขห้าเลขสองเยอะมากเลยนะ นะ อืมห้ากับสองเยอะมาก สองห้าห้าสองสองห้าห้าศูนย์ เออ มาดูกันแล้วกันนะครับว่า หลังหวยออกมันจะเป็นยังไงนะครับ ข้อมูลแบ่งปันก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมจะพยายามหาข้อมูลอย่างอื่นบ้างนะครับมาเล่า มาคุยให้พ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ชม บน YouTube Channel กิตติ คนคำนวณ ได้ ได้นำมาเป็นข้อมูลในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ <laughs> สวัสดีครับ